สวัสดีครับท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านครับตอนนี้ทุกท่านกำลังอยู่กับผมนะครับไม้มงคลชลสิทธิ์นะครับหรือ ในนามของจ๊ะเอ๋ CHANNEL นะครับใช้ชื่อช่องใหม่เป็นไม้มงคลชลสิทธิ์ วันนี้เราจะมาปลูกไม้มงคลนะครับที่มีชื่อว่า บัลลังก์เงินนะครับปลูกง่ายๆนะครับวิธีการดูแลเมื่อวานนี้ นะครับคุณพี่โรมนะครับหรือในนามพี่แต้ในมะนาวหวานเนาะในมะนาวจะเรียกพี่แต้คุณพี่อารมณ์นะครับคุณก็แบ่งปันมาให้นะครับ เป็นฟอร์มกอที่สวยแล้วก็ใบใหญ่ใบยาวนะครับสวยงามนะครับ บัลลังก์เงินชื่อดีนะครับมีมงคลนะครับ เราก็จะปลูกง่ายๆนะครับ นี่นะครับพี่โรมแกก็จะ ให้หน่อมาเนาะเดี๋ยวเราจะปลูกในกระถางเตรียมดินปลูกกัน ด้วยหน่อสองหน่อนี้นะครับ พี่โรมหรือพี่แต้มะนาวหวานเนี่ย บอกว่าเอาไว้ในนี้นะครับเดี๋ยวเขาจะแตกหน่อแตกอะไรนะครับขยายพันธุ์ด้วยวิธีการแยกหน่อแบบนี้ได้นะครับวิธีที่1นะครับผม ส่วนวิธีที่2นะ วิธีที่2ก็คือ เราสามารถตัดนะครับ ในส่วนนี้นะครับ นี่ฮะจะมีตาครับเขาจะมีตาอยู่ตรงนี้ครับ คล้ายๆต้นอ้อยต้นวาสนาอะไรเงี้ยแล้วก็หั่นเป็นท่อนๆนะครับ ขยายพันธุ์คล้ายๆต้นเศรษฐีวินสันนะครับเราสามารถใบเหลืองๆนี้เราก็อาจลิทิ้งไปเลยนะครับผมลิทิ้งไปเลย นะครับ เราก็จะไปทำการตัด อันนี้ ส่วนตรงยอดมันเนี่ยเราก็เอาไปเสียบได้นะครับเสียบลงกระถางได้อีกหนึ่งกระถางนะเราก็ได้เป็นท่อนๆนี้อีกนะครับผม นะครับเวลาลูก ออกหน่อนะครับตามข้อตามอะไรเนี่ยเราก็ไปแยกใส่กระถางอีกทีหนึ่งเนาะ ก่อนอื่นเราจะไปเตรียมดินปลูกกันนะครับผม เป็นดินใบก้ามปูนะครับผสมกับ มูลวัวนะครับปุ๋ยคอกนั่นเองนะ เดี๋ยวเราไปเตรียมดินปลูกกันเลยครับ ครับนี่ก็เป็นใบก้ามปูนะครับใบก้ามปูที่เรา หมักไว้ผสมกับดินเนาะเดี๋ยวเราจะใส่ปุ๋ยคอกลงไปนะครับใส่ปุ๋ยคอกลงไปคือปุ๋ยมูลวัวนะครับพอดีที่บ้านได้มูลวัวมา แล้วมูลวัวเนี่ยเป็นมูลวัวที่ดีมากเลยนะเป็นวัวนมนะครับมีแต่สารอาหารที่ดีที่เขาให้วัวนมนะครับกินเพื่อจะให้ค่าน้ำนมดีนะครับผม นะครับคลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากันแล้วเราก็จะนำลงใส่กระถางนะครับ กระถางปลูกเนาะ ครับอันที่จริงเราต้องใช้ถุงมือละครับท่านผู้ชม ในการคลุกเคล้าส่วนผสมนะครับหรือจะเป็นส้อมเป็นดินปลูกเนาะ เป็นดินใบก้ามปูนะครับ ดินใบก้ามปูผสมกับมูลวัวนะครับ มูลวัวนี่เป็นมูลวัวนมนะครับท่านผู้ชม มูลวัวนม นี่ ทำให้ ดินนะครับไปเลี้ยง แล้วก็ปุ๋ยเนี่ยไปเลี้ยงต้นไม้ได้ดีนะครับผม พี่โรมบอกว่า2ต้นนี้ให้ปลูกคู่กันเลยนะปลูกคู่กันเลย นะคู่กันแบบนี้นะครับเราก็ใส่ดินลงไปนะครับ นี่ใส่ดินผสมใบกัมปูลงไป ดินร่วนซุยดีมากนะครับลพบุรีดินดีนะครับใบก้ามปูผมก็ปลูกใบก้ามปูไว้นะครับเพราะว่ามีแร่ธาตุอาหารที่ดีต่อพืชทุกชนิดเลยนะครับเป็น พืชตระกูลถั่วนะครับใบก้ามปูเนี่ย ย่อยสลายเร็วนะครับหมักง่ายย่อยสลายเร็วแล้วมีแร่ธาตุที่จำเป็นต่อต้นพืชของเรานะครับเดี๋ยวเราจะไปรดน้ำต้นไม้กันเลยครับผม ครับเนี่ยเราก็ปลูกเสร็จแล้วเนาะเราก็จะรดน้ำนะครับในส่วนของ2ต้นนะครับที่แยกหน่อนะครับแต่ว่าอันนี้เดี๋ยวเราจะไปตัดเป็นท่อนเนี่ยเราจะไปตัดเป็นท่อน เราก็มารดน้ำที่เราปลูกไว้ก่อนนะครับ เอาตั้งไว้ในที่ร่มก่อนนะครับ ตั้งไว้ในที่ร่มก่อนนะครับ อย่างตรงนี้ก็เป็นที่ร่มนะครับโดนแดดในช่วงเช้าเหมาะมากนะครับผม แล้วก็เอาตั้งไว้ก่อนนะครับ โอเคเดี๋ยวเราจะไปตัดอันนี้กันครับ เดี๋ยวเราจะไปตัดตรงนี้กันโอเค ครับเราก็จะมา ตัดนะครับนี่เราจะมาตัด เป็นท่อนๆนะครับผม จึ๊บอีตรงเนี้ยไม่ต้องทิ้งนะครับเราสามารถไป ลงกระถางได้เลยนะครับผม ลงกระถางได้เลยเดี๋ยวผมจะไปลงกระถางแล้วผมก็จะเอา กิ่งท่อนนะครับเป็นท่อนที่เราตัดจะมีตานะครับผมนี่ เห็นตาไหมมีตาเหมือน วาสนาเหมือนเศรษฐีบินสันเหมือนอ้อยนั่นแหละครับผมแล้วก็จะตัดเป็นท่อนๆนะครับผม นี่เดี๋ยวเขาจะแตกหน่อนะครับ แตกหน่อ ได้4ต้นแล้ว อาจจะได้เนี่ยเขามีหลายตาเนาะอาจจะได้2หน่อในนี้เนาะเดี๋ยวค่อยไปแยกเอาอีกทีนะครับผม นี่นะครับต้องขอบคุณพี่โลมมากๆนะครับขอบคุณพี่โลมอีกครั้งนะครับผม พี่โลมนะครับ ในนามพี่แต่นะครับหลายๆคนก็เรียกพี่แต่นะคนอยู่บ้านมะนาวหวานนะครับอำเภอพนานิคมจังหวัดลพบุรีนะครับ เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์2 4 6 8 9โอ้โหเลขสวย <laughs> 9นะครับ10รวมยอดนี้เนาะโอเคเดี๋ยวปิดไว้ก่อนนะเดี๋ยวเราไปลงดินกัน ครับเดี๋ยวเราจะไปลงดินกันเลยนะครับนี่ทำง่ายๆแบบนี้เลยนะ เราก็จะ เอาที่เราหั่นชิ้นเนี่ยวางไว้รอบๆเลยนะครับผม วางไว้รอบๆนะครับ จะนอนคว่ำนอนหงายไงก็ไม่มีถูกไม่มีผิดหรอกเดี๋ยวธรรมชาติเขาจะกลับตัวเขาขึ้นมานะครับแทงหน่อขึ้นมาจนได้นะครับผม นี่ เดี๋ยวเวลาเขาออกหน่อมาเราก็จะ มาแยกอีกทีหนึ่งนะครับผม สำหรับใบเนี่ยจะลดการคายน้ำนะครับโดยที่เราจะลิออกให้อย่างนี้เลยก็ได้นะครับผมนี่นะ ลดการคายน้ำออกนะครับ ลดการคายน้ำออกเดี๋ยวเขาจะได้ แตกรากนะครับแตกรากมาเลี้ยงยอดเลี้ยงใบต่อเนาะนี่ นะครับ โอเค นะครับเราก็ นี่ครับ ลดการคายน้ำได้นะครับผม นี่เอาไว้แค่ประมาณนะครับไม่เกิน5ใบอย่างนี้ก็ได้ครับผม วางลงตรงกลางเลยนะครับรบกวนแผนกล้องมาที่กระถางใกล้ๆนะครับผมแล้วก็นำดินลงให้เต็มนะครับ นี่ ให้เต็มแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเขาก็จะแทงหน่อขึ้นมาครับท่านผู้ชม ง่ายๆนะครับแล้วเราก็จะรดน้ำนะครับผม รดน้ำ การปลูกไม้มงคลไม้ดอกไม้ประดับเนี่ย โบราณเชื่อว่าจะทำให้ผู้ปลูกมีความเจริญรุ่งเรืองยิ่งขึ้นไปเพราะว่า อะไรต้องปฏิบัติธรรมด้วยนะครับผมปฏิบัติธรรมควบคู่กันไปนะครับทำให้ทำมาค้าขายเจริญรุ่งเรืองร่ำรวยนะครับยิ่งขึ้นไปเราก็ทำการรดน้ำนะครับผมรดน้ำนะครับ นี่รดน้ำ อาจจะรดทุกเช้านะครับผมรดทุกเช้านะครับหรือรดวันเว้นวันก็ได้นะครับผมแต่ว่าต้องอยู่ในร่มแบบนี้นะอยู่ในร่มแบบนี้นะครับท่านผู้ชม นี่โดนแดดช่วงเช้าได้จะดีนะครับผมแบบนี้เลยนะแล้วก็จะตั้งไว้นะครับผม ง่ายไหมล่ะครับ <laughs> ง่ายไหมล่ะครับ <laughs> นี่ปลูกง่ายๆแบบนี้นะครับผม ขอให้ทุกท่านนะครับ มีความสุขในการปลูกต้นไม้นะครับวันนี้บรรยากาศดีมาก ก็เลยมาทำการปลูกต้นไม้นะครับเพราะว่าฝนตกนะครับติดต่อกัน2วันนะครับผม มีความสุขในการปลูกต้นไม้ครับทุกคนโชคดีเป็นของท่านผู้ชมนะครับจะพบกับไม้มงคลชลสิทธิ์ใหม่ในคลิปต่อๆไปนะครับผม สวัสดีครับ